หนึ่งไม่รู้อยู่ไหนอยู่ตอนนี้ หนึ่งไปเริ่มต้นเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม Reporter ทุกท่านนะคะก็เมื่อสักครู่ที่ลงไลฟ์กันไปนะคะคุณผู้ชมเราก็ต้องขึ้นกันใหม่อีกครั้งนะคะเพราะว่า
เร็ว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 ร้อนด้วย เร็ว หนึ่งชิดโน่นเลยค่ะเพราะว่าตั้ง 17 กลุ่ม
ทางด้าน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
วิศวกรอาสาทุกท่านนะคะก็ได้ ลงมาด้านล่างเพื่อที่จะจัดแถวและปล่อย
11 12 13 14 15 16 17 18
ขึ้นรถกัน เพื่อที่จะลงพื้นที่ตรวจนะคะซึ่งทั้งหมดนะคะมีทั้งหมด 20 ทีมค่ะซึ่งในวันนี้ก็จะลงตรวจในทุกพื้นที่แล้วก็ทุกเขตนะคะ
ใช่หนึ่ง สากลุ่มหนึ่งบวกกับ19อยู่ไหนเอ่ยอาจารย์พานุพลเอา19ไปให้กลุ่มหนึ่งถือด้วยอันนี้สองแยกสองทีมไปด้วยกัน และก็กลุ่มสองมี20ค่ะกลุ่มสองอยู่ไหนคะฝั่งนั้นเลยอาจารย์โอเคครบอ้าวโยธามาก่อนเลยค่ะโยธาเขตมาเลยค่ะ หมดอันนี้หมดแล้วใช่ไหม โอเคอ้าวโยธาวสท หัวหน้าทีมถูกต้องค่ะ หัวหน้าทีม หัวหน้าทีมต่อให้ได้18เลยค่ะ โอเค20รวม2ไงจ้ะ18บวก1 10อันนี้กลุ่มหนึ่งใช่ไหม หนึ่งอยู่โน่น หนึ่งหนึ่งหนึ่งคุณสมจิตจตุจักรหนึ่ง เบียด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 กลุ่มหนึ่ง อ้าวครบอ้าวโยธาที่เป็นวิศวกรทั่วไปค่ะโยธาวิศวกรอาสานะคะอ้าวมาต่อท้ายเลยค่ะ โยธา หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ้าวโยธาถ้าหมดแล้วปัดไปข้างหลังเลยนะคะ อ้าวต่อไปเป็นสาขาไฟฟ้า ไปต่อท้ายเลยค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเหมือนกัน เครื่องกลมีไหมคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งข้างหลังเลยค่ะไม่พอไม่เป็นไรนะคะเครื่องกล สิ่งแวดล้อม
ค่ะก็ทางด้าน ในวิศวกรในวันนี้นะคะก็จะมีทั้งในด้านเครื่องกลไฟฟ้า
สิ่งแวดล้อมมีไหมคะ
ด้าน วิศวกรโยธานะคะ
ต่อท้ายเลยค่ะกลุ่มไหนก็ได้เลือกเลยตามสบาย
แล้วก็มีด้านวิศวกรสิ่งแวดล้อมนะคะ
อาจารย์ครับพอสุดท้ายเดี๋ยวให้เทพกิจมาอยู่ด้านหน้าแล้วครับไปเข้ารถครับผม
อ้าว ครบวิศวกรอาสาครบไหมคะ ครบนะคะวิศวกรอาสา
ขออนุญาตนะคะ
อ้าวสำนักงานเขตมาเดินข้างหน้าเลยค่ะเดี๋ยวจะนำพาไปที่รถ
ตามเรื่องร้องเรียนเมื่อวานรับเรื่องแจ้งมา 2,000 กว่ากรณี 2,000 เคส
สำนักงานเขตค่ะ
เราตรวจสอบในรูปภาพแล้วก็ในเคสที่จะลงพื้นที่
อ้าวอันที่หนึ่งเขต
ที่น่าจะลงไปดู เพื่อสร้างความมั่นใจสบายใจ 700 กว่าเคส
จตุจักร
ก็เลยแยกเป็นกลุ่มเขตกันแยกเป็นหลายเขต
หนึ่งสองไป
เราก็เลยแบ่งเป็น 20 กลุ่ม
สองคันค่ะเขตจตุจักร
ในการเข้าลงตามเขตต่างๆตามจำนวนเรื่อง
กลุ่มสองไป
ฉะนั้นกลุ่มก็คงมีประมาณ 30 กว่าเรื่องประมาณนะครับก็แยกกลุ่มกันในแต่ละกลุ่มก็จะมีกลุ่มวิศวกรอาสา 2
ห้วยขวางค่ะเขตห้วยขวาง ห้วยขวางกลุ่มสามราชเทวีกลุ่มสี่ธนบุรีกลุ่มห้าคลองเตย
วิศวกรของ กทมเองที่ลงไปด้วยกัน
คลองสานโอเคกลุ่มหก
ก็ 20 กลุ่ม ครับ
คลองเตยกลุ่มเจ็ดวัฒนากลุ่มแปดปทุมวัน
จะไม่เท่ากัน
กลุ่มเก้าบางซื่อกลุ่ม 10
อย่างเขตชั้นในอย่างเช่นจตุจักรห้วยขวาง
บางรักยานนาวา
ก็จะมีเรื่องเรื่องแจ้งมา
กลุ่ม 11 สาทร
รวมๆ70 เรื่อง 60 เรื่องเพราะฉะนั้นกลุ่มใหญ่ต้องแบ่งเป็น2กลุ่ม
กลุ่ม 12 พญาไทดินแดง
ส่วนไหนที่อาจจะต้องมีการเพิ่มกำลังอะไรไหมคะเนื่องจากหมายถึงว่าพื้นที่มันอาจจะใหญ่
กลุ่ม 13 บางกะปิวังทองหลาง กลุ่ม 16 ภาษีเจริญหนองแขม
เราแบ่งกระจายพอๆกันแล้วตอนเด็กก็ค่อย
ทวีวัฒนา
ดูระหว่างทางเรามีรายกลุ่มอยู่แล้ว
ครบไหมคะเขต
ก็ดูว่าตรวจทันช้าทันไม่ทันอะไรยังไง แต่หลักการที่ ให้ไปคือว่าตรวจด้วยสายตา ถ้าเจอเคสที่ไม่รุนแรงก็อาจจะอธิบายให้กับเจ้าของบ้านสบายใจได้ว่าใช้อาคารปลอดภัย
กลุ่มไหม
แต่เคสไหนไม่มั่นใจเรามีวิศวกรอาวุโสอยู่ส่วนกลางอีกตามส่วนกลางให้ถ่ายรูปส่งมาให้คำปรึกษา
ในเรื่องที่แยกย่อยมาเนี่ย700เรื่องเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เป็น
เดี๋ยว
คอนโดอาคารสูงที่พักอาศัยหรือเป็น
กลุ่มไหน
ไม่มีปนกันแต่นี้วันนี้ที่ตกลงกันแล้วเนี่ยทางคุยกับกรมโยธาธิการและผังเมืองด้วยคือว่าถ้าเป็นอาคารภาครัฐทางกรมโยธาธิการและผังเมืองจะ
อาคารสำนักงาน ค่ะ
อ้าวใครที่ยังไม่มีลูกทีมเอา14
รับตรวจสอบให้ กลุ่มที่2อาคารควบคุม9ประเภทพวกอาคารขนาดใหญ่ทั้งหลายคอนโดอาคารสูง
เดี๋ยวแป๊บ
นะพวกโรงแรมพวกเนี้ยพวกนี้ตามกฎหมายจะมีผู้ตรวจสอบอาคาร
13 14 มาต่อนี้เลยค่ะ
ประจำอยู่แต่นั้นนะตรวจสอบอาคารตรวจประจำปีแต่คำสั่งกทมได้ออกไปว่าให้
14
อาคารควบคุมเนี่ยหาผู้ตรวจสอบอาคารตรวจสอบวันนี้ ครับเพื่อให้ประชาชนมั่นใจ ว่ากลับไปใช้อาคารได้ปลอดภัยหรือไม่ถ้าเจ้าของอาคารไหนหาผู้ตรวจสอบอาคารไม่ได้
14
ก็ติดต่อกรมโยธาธิการผังเมืองซึ่งมี list ผู้ตรวจสอบอาคารกว่า 2,000 รายชื่อนะครับแต่ถ้าหาไม่ได้จริงก็ติดต่อมาที่กทมได้อีก
14 14 15 14 สวนหลวง กับประเวศ
นะสำหรับอาคารพวกนั้น แต่วันนี้ที่ส่วนหนึ่งที่ลงไปเป็นกลุ่มที่3คือกลุ่มภาคประชาชนทั่วไป
15 บางเขนลาดพร้าวหลักสี่
ซึ่งอาจจะไม่รู้จากใครไม่รู้ของใครเท่าไหร่
สองกลุ่มอ้าวเดี๋ยวอาจารย์พานุพลกระจายวิศวกรอาสามา
ก็จะ ลงตรงนี้ วันนี้ ลงตรงนี้เป็นหลัก
สองกลุ่มนี้ด้วยค่ะ
ก็อาจจะมีอาคารคอนโดอย่างที่เรียนว่าถ้าอาคารสาธารณะอาคารคอนโดขนาด
พร้อมไหมคะทุกกลุ่มพร้อมไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีผู้สอบอาคารที่ ไปตรวจสอบได้แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ส่งข้อมูลที่กทมครับ
อาจารย์เก้าเยอะหน่อยกระจายไป อาจารย์จัดการ
ตอนนี้14 15มีกี่ท่านคะกลุ่มพี่เหลือกี่ท่านไม่มีทีมเลยใช่ไหมคะไม่ยังไม่มีทีมเลยใช่ไหมคะ10 พี่รอแป๊บนึงนะคะ เหมือนเมื่อกี้ที่คุณพงษ์อ่ะเคสมันน้อยคุณกำลังเช็คให้ว่ายังไง เหลือ 16 17
อ้าวพร้อมพร้อม
18
อ้าวพร้อมวสทอาจารย์ยืนข้างหน้าเลยค่ะท่านรองวิษณุคะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายอีกรอบไปตรงนี้แล้วก็จะไปแล้ว คุณสมจิตคะเชิญเลยค่ะ ได้แล้วนี่
สำนักเรียนเชิญครับ
อ่ะ12เทศกิจยังไม่มาเทศกิจอยู่ไหนเอ่ย12 15มีแล้วนี่เนาะ
สมาร์ทครับ
ครบแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
อ้าวเรียบร้อยถ่ายภาพอีกหนึ่งภาพเชิญเลยค่ะ
ท่านสมาร์ทรู้สึก
ผู้สื่อมวลชน
เชิญได้ ครับ
ยังขาดค่ะ
ค่ะก็ในตอนนี้นะคะทุกท่านก็จะได้ เตรียมตัวออกปฏิบัติการในการตรวจตึกในวันนี้นะคะผู้ชมตึกเอยคอนโดเอยนะคะที่
อ้าวพร้อมทีนี้ทุกท่านก็เดินตามเทศกิจไปที่รถเลยค่ะแต่ละกลุ่มนะคะ
ในจุดในพื้นที่ที่มีรอยร้าวนะคะ ซึ่งตามเขตต่างๆค่ะ
19 จุด
ก็ในวันนี้จะแบ่งทั้งหมดเป็น20ทีมนะคะคุณผู้ชม
เรียนเชิญนะครับค่อยๆไปนะครับ
โดยวิศวกรในวันนี้นะคะจะมีทั้งวิศวกรโยธาวิศวกร
กลุ่มหนึ่งครับ กลุ่มหนึ่งคนขับรถอยู่ไหน
ไฟฟ้าวิศวกรช่างกลแล้วก็วิศวกร
กลุ่มหนึ่ง มาพาเข้าไป
สิ่งแวดล้อมนะคะ
สองคันอีกคันนึงอยู่ไหนฮะป้อมปราบ ป้อมปราบ ไม่ใช่เราแล้วอยู่ไหนล่ะตามไปยัง โอเค
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยว เคลียร์ให้
แล้วไปอยู่ไหน เดี๋ยว
ค่ะซึ่งแต่ละจุดนะคะเดี๋ยวเราจะรายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบซึ่งในเขตจตุจักรนะคะตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ที่66จุดค่ะแล้วก็ห้วยขวางนะคะ65จุดค่ะราชเทวี47จุดค่ะ
และเขตอ่ะ
ธนบุรี44ค่ะคลองเตย53เขตวัฒนา31ปทุมวัน37นะคะบางซื่อ28ค่ะ บางรัก 9 นะคะ ยานนาวา 23 สาทร 28 ดินแดง 18 บางกะปิ 23 ภาษีเจริญ 19 สวนหลวง 11 คลองสาน 17 พญาไท 21 จอมทอง 9 นะคะ บางกอกน้อย 9 ค่ะ บางนา 12 ประเวศ 12 ราชบูรณะ 9 นะคะ บางเขน 10 ค่ะ บางแค 10 บางคอแหลม 10 นะคะ พระโขนง 11 ค่ะ วังทองหลาง 5 บางกอกใหญ่ 7 ดุสิต 8 หลักสี่
6 คน เราเหลืออีก 3 กลุ่มหรือ 4กลุ่ม
1 หนองแขม
4 กลุ่มเอาโยธาไป2 2เลยค่ะ
7 ลาดพร้าว 6 สะพานสูง 5 ทวีวัฒนา 3 ป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะ 4 พระนคร
8 กลุ่มไง
4 มีนบุรี 2 สายไหม 3 ดอนเมือง 2 ทุ่งครุ 3 บางขุนเทียน
ถ้าใจแต่เมื่อกี้พี่ที่เรียกกลุ่มหนึ่งไล่มาถึง 18 ถ้ายืนครบหมดอ่ะมันทุกคนจะเข้าไปข้างหลัง
1 บางบอนไม่มีนะคะบึงกุ่ม 1 ค่ะคลองสามวา 1 ตลิ่งชัน 1 นะคะคุณผู้ชมแล้วก็หนองจอกอีก 1 ค่ะ ก็ในขณะนี้เป็นพื้นที่ที่กำลังดำเนินการอยู่ในตอนนี้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมมีจุดไหนนะคะที่ อยากให้ในหน่วยรัฐนะคะเข้าไปช่วยเหลือนะคะก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะ
มาด้วยกันก็แยกได้
ก็ในวันนี้นะคะก็มีทั้งทางด้านสภาวิศวกรก็ได้เข้ามาร่วม ในการลง ตรวจพื้นที่ในวันนี้ด้วยนะคะ
บ้านพี่ชายผมเมื่อกี้บอกสบายอยู่ไป
ค่ะก็ในขณะนี้ทางด้านของวิศวกรอาสาและก็ทีมเทศกิจของทางด้านกทมนะคะก็จะทยอยกันขึ้นรถแล้วก็ไปตามจุดพื้นที่ต่างๆของแต่ละเขตนะคะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวในช่วงเวลา 11 โมงค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอติดตามอัปเดตสถานการณ์ในวันนี้อีกรอบหนึ่งนะคะว่าทางด้านผู้ว่านะคะจะมีการแถลงอัปเดตสถานการณ์อย่างไรค่ะก็ขณะนี้ก็ขอยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะหากมีอะไรคืบหน้าเราจะมาไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้ง ขณะนี้ก็ขอยุติสัญญาณลงค่ะสุนิดา บุญมี The Reporters รายงานค่ะ